นักมวยมุมแดงเพชรดำเล็กไดมอนด์98 พบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านโมฮัมหมัดคาริมิชา แม่ดูครับกระโดดหันหลังไปครับ
โอ้โหเดี๋ยวโดนอะไรครับ
โอ้โห แม่เล่นศอกกลับด้วย
เอาละครับ
ครับ แม่ดูครับเหวี่ยงมากลับหลังอีกแล้ว เข้ามุมมาสับศอก อัดเข่าโอ้โหอยู่ไหมครับลูกนี้
หลวงพ่อยันครับ ตุปัดตุเป๋แล้วอ้าวหันดีหันขวางเหมือนกันอ้าวโดนเสียบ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  อ้าวครับยังไงครับ
ภาพช้ากันเลยครับ
ย้อนความทรงจำกันหน่อยครับ ลูกหมุนลูกกลับหลังลูกฟาดนี่เก่งเหลือเกินครับมูฮัมหมัด เดี๋ยวดูครับมีอยู่ช็อตหนึ่งครับโดนลูกไหนครับ ถึงกับซุดถึงกับซึมโอ้ยลูกนี้ตีเข้าหน้าครับแล้วก็สับศอกครับ พอๆกันครับคู่นี้ดูจังหวะดูโอกาสแล้วนะครับ นี่ครับสวยนะครับ super slow ที
เอาละครับดูครับว่าจะหนีไปได้ วางซ้ายโอ้โห
ลื่นครับลูกนี้ลื่นครับ
แม่
เยอะๆอาวุธรุนแรงครับ โดนไปดอกสองดอกนี่รู้เรื่องครับ นั่นแหละครับดูครับ
เกมยังไงครับ ทางด้านของเพชรดำเล็ก
โอ้ย
ครับ
โอ้
เอาละครับจะอยู่ไหม
หายใจเป็นเธอแล้วครับตอนนี้ หายใจเป็นเธอแล้ว อยู่ที่ทางด้านเพชรดำเล็กแล้วครับ จะกระซวกหล่นหรือเปล่าแม่สายหัวครับ นับเลยครับกรรมการบอยต้องนับนะครับ
แม่ดูทรงแล้วไม่น่าจะเอาแล้วครับ
หมดทุกอย่างครับหมดทุกอย่างครับไม่ได้เกรงกล้ามเนื้อแล้วครับคุณมารุตครับโดนจุดสำคัญสำคัญเข้าไปอย่างนี้ครับดูครับ ชายโครงลิ้นปี่กวาดลูกนี้นะครับดูนะครับกวาดครับหล่นกันแทกพื้นเข้าไป น้ำหนักตัว70กว่ากิโลนี่มันสะเทือนทั้งล่างครับ สั่นไปถึงไส้ติ่งเลยครับตึกเข้าไปบนเวทีแล้วดูลูกนี้ครับตีจมูกตีหน้าเลยครับ หายใจไม่ทันครับ
เรียกว่าป้ายหน้าแทงเลยนะครับ
หนักตัว70กว่ากิโลนี่มันสะเทือนทั้งล่างครับ สั่นไปถึงไส้ติ่งเลยครับตึกเข้าไปบนเวทีแล้วดูลูกนี้ครับตีจมูกตีหน้าเลยครับ หายใจไม่ทันครับ
เรียกว่าป้ายหน้าแทงเลยนะครับทางด้านของเพชรดำเล็กครับนี่ครับ